สมมติไอเลือกโหมดสปอร์ตแล้วก็กดโอเค
อุ้ยเหมือนขับยานอวกาศ ยานอวกาศ ยานอวกาศ ข้างหน้า 2 ในกล่อง 2 ข้างหลังอีก 2 เป็น Type C หมดเลย
เฮ้ยข้างใต้มีอีกปะเนี่ย
เฮ้ย ข้างใต้มีอีก2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปังค่ะ
อายค่ะ
พวกเรา EV Girl วันนี้นะคะเราจะขับรถยนต์ไฟฟ้า
EV Girls
100% คันนี้ไปที่เขาใหญ่กันรุ่นนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของเบนซ์เลย
นั่นก็คือรุ่น Mercedes-Benz EQS 450 Plus AMG ค่ะทุกคน
บอกก่อนว่าคันนี้วิ่งได้ระยะทางมากที่สุดเท่าที่รถยนต์ไฟฟ้ามีในไทยตอนนี้เลย
ราคาของคันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 8.5 ล้านบาท ถือว่าแพงที่สุดในช่องของเราที่เคยรีวิวมาเลยนะตอนนี้ทุกคน
ใช่ ให้ดูภายนอกคือน้องแบบ
ฮารุฮารามาก
ใช่หรูหรายืนคู่รถแล้วก็คือสวยมาก
และตอนนี้นะคะเราก็มาแวะชาร์จกันอยู่ที่ปั๊มบางจากสาขาบางปะอินนะคะ ซึ่งเขาจะมีนี่ PEA Volta สถานีชาร์จให้เราตรงนี้เลยทุกคน
ระหว่างที่เรารอชาร์จแบตอยู่นะคะคันนี้เขาก็สามารถให้เราเปิดแอร์นั่งรอในรถได้เลยและที่สำคัญ
เขาสามารถเล่นเกมได้ด้วย แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะเล่น1คนหรือว่า2คน
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมให้ดูกันเวลาจะเล่นนะคะก็กดตรงนี้ที่หน้าโฮม
กดตรงบ้าน
จะขึ้นเมนูแบบนี้มาเราก็เลือกตรงแอปเราก็จะมีเกม
จับคู่แอร์ฮอกกี้ซูโดกุ
ฮอก ซูโดคุ
1 hour later.
ตอนนี้เราก็ผ่านไป1ชั่วโมงเนาะเราก็ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเราอะเติมเงินเข้าไปในแอป200บาทพอเงินเราจะหมดปุ๊บเขาก็ตัดไฟให้เราเลย
ซึ่งตอนแรกอะแบตเราอยู่ที่ 59% ตอนนี้แบตขึ้นมาเป็น 93% วิ่งได้อีก 580 กิโลโอ้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระยะทางต่างๆอะไรเนี่ยอยู่ที่การขับขี่ของเราว่าเราแบบเป็นสายซิ่งแค่ไหน
อันนี้เราแบบสายซิ่งไง
นิดนึง
<laughs> พี่ใบคะแล้วอันนี้เขาคิดเงินยังไงนะคะไอ้ตู้เนี่ย
มันก็คิดเป็นหน่วยละ 4.5 บาท ของเราเนี่ยชาร์จไปที่ 42.6 หน่วยประมาณ 195 บาท ก็มีทอน 4 บาทแล้วกัน
ถือว่าถูกมาก
ใช่ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ ทุกคนเราก็ต้องมาปรับกระจกข้างกันก่อน ซึ่งคันนี้เขามีความพิเศษตรงที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับใบหน้าของเรา สมมติไอหันไปทางด้านซ้ายใช่ปะมองกระจกปุ๊บ นี่กระจกด้านซ้ายเขาก็จะแบบปรับตามที่ไอกดเลย หรือหันไปทางด้านขวาอันนี้เขาก็จะปรับมาแบบง่ายๆแบบนี้เลย
แค่ไอหันหน้าแล้วก็กดปุ่มเดียวเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนเขาจำว่าไอหันหน้าไปทางไหนอะสะดวกมาก อันนี้คือชอบ เพราะว่าแบบเราไม่ต้องมาคอยปรากฏว่าเฮ้ยฉันจะปรับด้านซ้ายด้านขวาแค่หันหน้าไปก็คือได้ละ
เลิศ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่เขาใหญ่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่นะคะทุกคน
ไปกันเลย
ฟังภายนอกเป็นไงชอบปะ
หนูอะชอบที่มันคันใหญ่ คือแบบตอนแรกอะเห็นในรูป แต่พอมาเจอคันจริงคือใหญ่มาก ชอบที่แบบอลังการอะ
คือพี่ปังกับพี่ไบร์ทมารับไอายใช่ปะคือจอดปุ๊บคือมันใหญ่เวอร์เออ
ออร่ามันออร่า ข้างหน้าค่ะ ตรง
กระจังหน้า
เขาเรียกว่าอะไร
กระจังหน้า
กระจังหน้าที่เขามีโลโก้เบนซ์อยู่อะสวยมาก เวลามองใกล้ๆคือสวยแบบสวย
มันมีความแบบ signature ของคันนี้เลยนะที่กระจังหน้าเป็นโลโก้เบนซ์อะ
ใช่ แล้วก็อะไรอีกอะล้อ หนูชอบล้อ คือดีไซน์ล้อแม็กเขาอะมันแบบเป็นอย่างเงี้ย
ล้อคือใหญ่ใหญ่มาก
กี่นิ้วนะ
21 นิ้ว
เออ คือใหญ่ใหญ่จริง ปกติอะรถทรงเนี้ยท้ายรถมันก็จะเป็นที่เก็บของนิดหน่อยใช่ไหม
อือหือ
แต่อันเนี้ยคือเปิดมากว้างมากเหมือนครึ่งตัวรถอะ
อ่า
พี่กับอายสามารถเข้าไปนอนได้จริง
ไอชอบตรงที่ฝาเปิดหลังรถมันแบบเปิดตรงโลโก้เบนซ์อะ
เออมันจะเป็นโลโก้แล้วก็กึกขึ้นมาอย่าง
มันแบบ กรึบพลิกเออ
เข้าไปใช่ไหม
งี้
น่ารัก
เออ น่ารัก แล้วก็เขามี kick sensor ด้วยนะ ตอนเปิดสามารถเตะเปิดได้
หรือจะเปิดไฟฟ้าก็ได้เหมือนกัน
ได้ แล้วก็ที่จับประตูอายเห็นปะ เวลาเราจอดเฉยๆแล้วเราล็อกรถอะมันจะเรียบไปกับรถแต่เวลาเราเดินมาที่รถอะเขาเด้งออกมาให้เราเองเลยตรงที่จับทั้งๆที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะ
อ๋ออืม อือหือ
แค่เราเดินถือกุญแจมา เขาก็คือแบบเตรียมแล้ว
พร้อมเปิด
จริงๆรถคันนี้ Mercedes-Benz EQS เนี่ยเขาเป็นช่วงล่างถุงลมแล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้
อืม
แต่รู้สึกได้เลยว่ามันนิ่ม
รู้สึกว่านิ่มมาก
นิ่มใช่ไหม
แล้วก็ทรงเขาอ่ะเขาเป็นแบบมนมนหมดเลยทุกอย่างคือมนรอบคันหลังคาอะไรอย่างเงี้ย มีความน่ารักแล้วก็หรูไปในตัว
ไม่เหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนรถ
ใช่ไม่เหลี่ยมทรงมันเหมือนมีความสปอร์ตอ่ะ
ไอว่ามันเหมือน feel แบบรถอวกาศอะมันโค้งๆเหมือนรถในโลกอนาคตอะ
ใช่ ยิ่งเข้ามาข้างในยิ่งดูมีความยานอวกาศมาก
เออใช่ส่วนของภายในที่แบบโดดเด่นมากๆเลยก็คือจอยาวแบบทั้งคอนโซลหน้าไปเลยอะอันนี้คือชอบมากส่วนตัวไอเป็นคนแบบชอบมองคอนโซลหน้าไงเป็นคนขับรถแล้วมันก็ต้องแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันอยู่ในระดับสายตาอันนี้คือแบบฮารุฮาราเข้ามาปุ๊บกลิ่นความรวยขึ้นมาเลยตีขึ้นหน้าเข้ามาเลยเออมันก็จะแบ่งเป็น3จอหลักๆคือจอแสดงผลตรงคนขับใช่ไหมจอกลางแล้วก็จอในส่วนของฝั่งพี่ปัง
ใช่ คือปกติคันอื่นนะมันก็จะมีจอตรงกลางแล้วก็จอแสดงผลคนขับใช่ปะแต่คันนี้จอมันยาวมาถึงฝั่งคนนั่ง
ค่ะ
ถ้าสมมติเรานั่งแล้วเบื่อเบื่อเราก็สามารถนั่งกดจอไปได้โดยที่ไม่รบกวนคนขับ
หืม
เพราะว่าจอกลางก็ยังแสดงแมปได้เหมือนเดิม
ถูกต้องส่วนการขับขี่นะไอรู้สึกว่าคันเนี้ยมันมีความแบบนุ่มมากพี่ปัง
อืม
เจ๊รู้สึกไหมเวลานั่งอะ
รู้สึกมาก
จะเปลี่ยนเลนหรืออะไรแบบเนี้ยก็คือแม่นยำมันมีความนิ่มอยู่แต่มันเกาะถนนดี
ใช่
สมมติไอออกนอกเลนใช่ปะเออเนี่ยพวงมาลัยเขาจะสั่นเองเลยว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะออกนอกเลนนะแบบนี้
อ่า
หรือถ้าแบบเราตีไฟเลี้ยวปุ๊บมีรถคันหลังเขาก็จะมีสัญญาณเตือนว่าเอ้ยระวังรถคันหลังหน่อยนะประมาณนี้ค่ะ
อ่า
แล้วจอแสดงผลมาตรวัดของคนขับเนี่ยเราสามารถปรับให้เป็นรูปแบบตามที่เราชอบได้เลย กดไปที่รูปบ้านขวาบนนะทุกคนนี่เขาก็จะมีแบบให้เลือกได้เลยว่ามีคลาสสิกสปอร์ตหรือว่าเรียบง่าย
อ๋อ
สมมติไอเลือกโหมดสปอร์ตแล้วก็กดโอเค
อุ้ยเหมือนขับยานอวกาศ ยานอวกาศ ยานอวกาศ หนูชอบอันนี้ค่ะ ที่ใส่แก้ว
ที่แต่แน่นอนสองคนนี้
ใช่ปกติคันอื่นมันก็จะเป็นกล่องมาให้เลยใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยคือมันเป็นแบบเราสามารถพับเก็บได้ เราถ้าเราไม่วางแก้วเราก็สามารถวางของได้เยอะๆ ซึ่งตรงนี้มันก็จะโล่งๆ แต่ถ้าเราวางแก้วอะคือเราแค่วางลงไปปุ๊บ พอมันมีน้ำหนักแก้วอะมันก็จะหมุนปึ๊กแล้ว
หมุน
ล็อก
ก็ล็อก
ล็อกเลยเหรอ
เลย
ใช่ แล้วก็มีรูชาร์จเป็นแบบ Type C มี 2 รู แล้วก็มีแบบ wireless charge ด้วย ถ้าใครจะวางแบบไม่อยากเสียบสายลืมสายก็วางเป็น wireless charge ได้ คือข้างหน้าตรงนี้ 2 รูปุ๊บ แล้วก็ในกล่องอันเนี้ยมีแอบซ่อนอยู่อีก 2 รู Type C หมดเลย
กัน
ก็คือทั้งคันนะคะได้ 6 เครื่อง ข้างหน้า 2 ในกล่อง 2 ข้างหลังอีก
ข้างหลังสอง
2 เป็น Type C หมดเลย
อืม
เฮ้ยข้างใต้มีอีกปะเนี่ย
เฮ้ย ข้างใต้มีอีก2รู ซึ่งกระจกตรงนี้เราสามารถเปิดได้ด้วยนะทุกคน ก็แบบรับลมเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามาเขาใหญ่กันแล้วเราจะไปรับลม
กินลมชมวิวกันหน่อย
ใช่
สรุปฝนตกค่ะ
อีกอย่างนึง ตรงเนี้ยเขามี memory seat ปกติถ้ารถทั่วไปใช่ปะเขาก็จะให้มาแค่ฝั่งคนขับ
ส่วนใหญ่เรียกว่าส่วนใหญ่เขาจะมีแต่ฝั่งคนขับซะส่วนใหญ่
ใช่ส่วนใหญ่ ซึ่งอันเนี้ยมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย แล้วก็ได้ 3 ตำแหน่งทั้งสองข้าง หรือถ้าเราคนเดียว เรามีหลายตำแหน่งที่เราชอบอะเราก็สามารถปรับไว้หลาย ๆ ตำแหน่งได้อะปรับให้ดู เฮ้ยตอนนี้หนูเตี้ยมากอะ
แล้วที่ไอชอบคือเบาะเขาสวยมาก นั่งแล้วแบบมันรับกับหัวดีด้วยแล้วมันสวยอะ
คือมีความแบบรถสปอร์ตอะเอ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วย
เฮ้ยปรับได้ด้วยได้
ไหนทำให้หนู เหมือนตบหัว ลำโพง ลำโพงชอบมาก หรูมาก สวยมาก
จริง
คือแบบ
เสียงดีจริง
ใช่ นอกจากยี่ห้อดีแล้ว ดีไซน์ก็คือเขาเข้ากับตัวรถมากทุกคนมันเป็นแบบสีเงิน
สวยมาก
ดีไซน์มีความเท่ มีความหรูแบบสวย
แล้วคันเนี้ยเขาจะมีโหมดหนึ่งชื่อว่าโหมด comfort อันเนี้ยเขาเหมือนจะแบบว่าตอบโจทย์ของคนที่เดินทางไกลๆ ขับรถนานๆแบบแล้วแบบเมื่อยเบาะมันจะขยับให้เราตลอดเวลาอือฮะ
นะลอง
ยังไม่ถึงกับนวดใช่ไหม
ไม่ถึงกับนวดค่ะ แต่ว่ามันจะ
จะขยับนิดนึง
ขยับตลอดเวลาแบบ
เต้นเหมือนเต้น
เหมือนเวลาเราปรับเบาะเอง แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องปรับเขาปรับให้นิดหน่อยแค่แต่ไม่ถึงขั้นนวดอะค่ะ
ถูกต้อง พี่ปังเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เกมอะไร บวกเลขเหรอ พี่มองไม่เห็น
ไม่ใช่ก็เหมือนเดิมไงที่เราชอบเล่นกันอะ
เล่นปะ เล่นเกม24ปะบวกเลข บวกลบคูณหารได้24
ไม่เอาอ่ะ ไม่ได้หนูใช้สมาธิ
ไม่มี
หนีปะ แล้วค่ะ
นี่เหรอ พี่จะบอกว่ารู้หรือเปล่าว่าคันนี้มันมีระบบฟอกอากาศให้ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในเลย
อือหือกอง PM 2.5
ใช่แล้วก็เราสามารถดูได้ด้วยนะว่าตอนนี้อากาศภายนอกอ่ะมันมี PM เท่าไหร่ แล้วในรถเราอ่ะมีเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ในป่าเขาแล้วใช่ปะแต่ PM 2.5 ตอนเนี้ย 14 ก็คือเยอะกว่าในกรุงเทพอ่ะ คือเรามองแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันธรรมชาติมันน่าจะอากาศดีใช่ปะคือฝุ่นหนาแน่นมากแต่ในรถเรา 1 เพราะว่ารถเรามีอะไรระบบกรองอากาศค่ะ
ใช่ ก็คือเหมาะมากๆกับคนที่เป็นภูมิแพ้อะอากาศก็จะโฟลว์มากขึ้นเพราะเขามีแบบกรองฝุ่น
ใช่
PM ให้
เอ้ยแล้วแบบ <laughs> มีอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเปิด map ในรถใช่ปะเชื่อมเป็น map ของรถก็คือ HERE Map เวลาเราไม่เลี้ยวตามที่เขาบอกอ่ะเขาจะแบบเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวนี้ค่ะเลี้ยวเดี๋ยวนี้ค่ะ
ดุนะคะคันเนี้ย
ใช่ก็คือดุมากแล้วเมื่อวานพี่ไว้เจออะไรตอนลืมโทรศัพท์
เมื่อวานชาร์จ wireless ชาร์จทิ้งไว้
เออ
เราก็ลืมลงจากรถปุ๊บเดี๋ยวก่อน คุณวางโทรศัพท์ทิ้งไว้
ก็คือเป็นรถแบบดุนิดนึง
แล้วก็หน้าเหวอไหนอายพูดเรื่องการขับขี่หรือขับขี่เป็นยังไงบ้าง
การขับขี่ของคันนี้นะ ถ้าความรู้สึกคนขับเลย ขึ้นมาปุ๊บนั่งปุ๊บคือแบบโอ๊ยนิ่มขับปุ๊บอัตราเร่งดีรถนิ่ม แล้วคือมันไม่ได้นิ่มแบบลอยโยนนะ มันมีความหนักเกาะติดถนนดี
อืม
พี่ปังรู้สึกไหมคนนั่งอะ
รู้สึก
เป็นไง
รู้คือคนนั่งอ่ะสบายมากไม่เมื่อยเลยเนี่ยขนาดมาจากกรุงเทพจนถึงตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนเพิ่งนั่งอะค่ะคือมันสบายเหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านอะ
เออ คือเบาะเขาก็รัดรับกับตัวดีมากอะ
ใช่แล้วก็ตัวเข็มขัดอันเนี้ยสมมติเราเสียบปุ๊บใช่ปะ
อือหือ
เราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาจะรัดแบบปึ๊ก
กึกกึกเออเหมือนแบบให้พร้อมอะ
เออให้มันพอดีตัวเราแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเราบางทีเข็มขัดมันอาจจะหลวมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือแบบพอดีเลย
อืม ช่วงล่างเขาดีมากเลยนะเวลาเปลี่ยนเลนก็คือแม่นยำมาก
ดีดีดี
หมายว่าช่วงล่างดีเพราะอะไรคันนี้ช่วงล่างเขาเป็นถุงลมหนึ่งแล้วก็สองเขามีการเลี้ยวของล้อหลังด้วย
เพราะอะไร อ่า
บอกก่อนถุงลมเป็นยังไงเอ่ย
ถุงลมก็คือเราสามารถปรับความสูงต่ำได้อย่างสมมติคันนี้ถ้าความเร็วประมาณนึงช่วงล่างเนี่ยจะลดเตี้ยลงประมาณ10มิลลิเมตร
อ่า
แต่ถ้าเร็วขึ้นไปอีกปุ๊บมันจะลงมาอีก10มิลลิเมตร
เพื่อให้มันยึดเกาะถนนได้ดีอย่างงี้ใช่ปะอ่า
ต้องเพื่อให้มันแบบต้านลมได้ดีที่บอกคือเป็นถุงลมคือมันจะเพิ่มความนิ่มนวล
อืม
ไม่ว่าปังไม่ว่าอายจะขับแบบเจอหลุมหรือว่าเจอหลังเต่าเรียกว่าหลังเต่าใช่ไหม
หนูเรียกเด้งดึง <laughs> ไอเรียกว่าอะไรลูกระนาด
ลูกสะดุด
ใครเรียกว่าอะไรอะคะ
อ่าฮะ
มาลองดูกันว่าใครเรียกว่าอะไร
ว่าความจริงมันต้องเรียกว่าอะไร
ลูกระนาดปะ
ลูกระนาด
อ่า
แล้วก็ที่บอกว่าเลี้ยวล้อหลัง
เออมันช่วยอะไรอะคะ
เลี้ยวล้อหลังเนี่ยคือช่วยให้รถของเราเนี่ยเวลาออกนอกเลน เว
อืม
เวลาเปลี่ยนเลน
ลาเปลี่ยนเลนมันจะ
อ่าฮะ
อืม
ดีขึ้นหรือว่าเวลาเลี้ยวรถกลับรถมันจะกลับมาที่เลนเร็วขึ้นคือมันจะช่วยให้รถเราเนี่ยวงเลี้ยวได้แคบลง
ถ้าพูดถึงเรื่องการขับขี่อย่างหนึ่งที่หนูชอบคือ
อืม
เวลาเราเหยียบแรงๆอะ
อ่า
เราเข้าโหมดสปอร์ตอะ มันจะมีเสียงแบบวีด
วิวเหมือนแบบเราเร่งความเร็วเลยใช่ปะ
นิดนึง เออเหมือนเรากำลังไปแบบพุ่ง
คันเนี้ยเขามี4โหมดการขับขี่เลยนะพี่ปังก็จะมีเป็นแบบ
อ่า
Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual
อ่า
คันนี้เขาจะมีระบบการหน่วงของความเร็วเพื่อชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ด้วยนะทุกคนจะมีประมาณ 4โหมด
อ่า
ถ้าเรากดด้านซ้ายจะเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมอันเนี้ยคือการแบบคืนกลับพลังงานแบบระดับสูง
ใช่ อ๋อ
อืม
คือถ้าเราเหยียบคันเร่งปุ๊บอย่างงี้แล้วเราปล่อย
อ่า
อ่ามันจะลดความเร็วลงอย่างรวดเร็ว
อ่า ถูกต้องแล้วก็ถ้าเรากดบวกอันเนี้ยคือจะเป็นแบบคืนกลับแบบปกติ
อืม
ไม่มีคืนพลังงาน อันเนี้ยไอจะรู้สึกได้เลยว่ารถมันแบบจะพุ่งตัวเร็วอ่ะ
ไหลไปเลย
คือ
อ่า
ถูกต้องมันจะเหมือนไม่มีการหน่วงอะไรให้เลย ส่วนตัวไอชอบแบบปกติ
ธรรมดา
ถ้าพี่ขับพี่ต้องชอบแบบไหลแน่เลยอะ
ถูกต้อง เฮ้ยมันไวมากเลยนะพี่ปังมันเหมือนไวกว่าเราเหยียบคันเร่งอีกอะ
หรอ
อืม
อ่ะซึ่งคันเนี้ยระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดอะตามโบชัวมันอยู่ที่ 770 กิโลเมตร ก็คือเขาเคลมมาว่าเท่านี้ ซึ่งถ้าเราขับขี่จริงมันก็อาจจะแบบบวกลบน้อยกว่านั้นหน่อยนิดนึงมันเยอะมากเลยนะ
อืมความ เยอะมากเยอะเยอะที่สุดในไทยแล้วนะตอนเนี้ยแล้วก็จะบอกว่าคันนี้เขาล็อกความเร็วสูงสุดอยู่ที่210กิโลเมตรก็คือเราไม่สามารถวิ่งได้เกินอันนี้เลยคือเขาล็อกไว้ให้เท่านี้
เออ เพื่อความปลอดภัย
ถูกต้อง
แต่กฎหมายก็คือห้ามเกิน 180 อยู่แล้วเนาะ
ใช่จริงร้อยนี่ก็รู้สึกว่าฟึ่มแล้วนะแบบฟิวอย่างเงี้ย
100 เดียวก็เร็วแล้วอ่ะ
ร้อย
เออสุดโปรดของหนูกระจก frameless
เออ อ่า กระจกคือสวยแบบ คือแค่ประตูอ่ะก็สวยแล้วใช่ปะที่จะเปิดออกมาปุ๊บกระจกก็คือเป็น frameless ด้วย ซึ่งอายอ่ะชอบกระจก frameless มาก
ใช่แล้วคือด้วยความโค้งมนของรถใช่ไหมแล้วพอมาเป็นกระจกอ่ะคือมันก็จะเป็นกระจกโค้งๆแบบ frameless คือชอบมาก
ใช่ เย้
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่โรงแรมแล้วแบตอะเหลือ 69% แล้วก็วิ่งได้อีก 460 กิโล ระยะทางที่เราใช้ไปทั้งหมดนะคะทุกคนคือ 140 กิโลเมตรจะบอกว่าคันนี้ตอนกลางคืนอะไฟสวยมากเดี๋ยวตอนกลางคืนอะเราจะมาเปิดไฟ ambient ให้ดูว่าในรถเนี่ยมันแบบเลิศหรูอลังฮารุฮาราขนาดไหน
บอกเลยว่าเหมือนยานแม่
อือหือสวยมาก
<laughs> แต่สวยมากจริง สวยมากจริง
จริงๆไม่ได้เวอร์อันเนี้ย
ไฟข้างในไม่พอ มีไฟหน้ารถด้วย
อ่ะอยากเห็นอยากเห็น
ไปตัดไปตอนคืนเลย
ต้อง เป็นไงทุกคนไฟอลังการล้านแปดว่าบอกแล้วไม่ได้โม้
ใช่คือแบบชอบมาก
คือมันจะเปลี่ยนสีไปตามที่เราเลือกได้เลยจะหลายสีหรือว่าสีเดียวก็คือได้หมด
ใช่ อลังการแบบไม่ไหวแล้วนั่งยานมากค่ะ
ยิ่งคนข้างหน้าสองคนนี่คือโอ้ฟินมากแสงเสริงอะไรดี
ใช่ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง Mercedes-Benz Thailand นะคะ ที่ให้รถคันนี้เรามาลองขับ แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน
ถูกต้องค่ะแล้วก็
คันนี้ราคาที่เท่าไหร่ย้ำอีกที
8,500,000
ไม่ถ้วนนะคะมีเศษนิดหน่อย
ไม่ทวนค่ะทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าออปชันเขาจัดเต็มจริงๆการขับขี่ดีนิ่มช่วงล่างดีความปลอดภัยคือเลิศ
ใช่ แต่ว่าเขายังไม่เปิดขายตอนนี้เนาะก็รอกันอีกนิดนึง
ถูกต้อง ใช่วันนี้นะคะพวกเรา EV Girls ก็ต้องขอตัวไปก่อนยังไงก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ
อยากให้ปังกับไอเนี่ยรีวิวรถรุ่นไหน หรือว่าพาไปทำอะไรแปลกๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าติชมกันก็ได้นะคะ
ก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราไว้ด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย